สวัสดีครับได้เวลาข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกไปที่สุพรรณบุรีครับ ไปชมการแข่งขันฟุตบอลอบจ.คัพเป็นฟุตบอลเยาวชนอายุไม่เกิน 13 ปี ตามกำหนดการบอกว่าฟุตบอลคู่แรกจะต้องเตะก่อนพอเตะจบแล้วประธานในพิธีก็คือนายกอบจ.สุพรรณบุรีจะทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ และบอกนะครับบอกว่าประธานนั้นจะถือลูกฟุตบอลมาวางบนแท่นน้ำหนักลูกฟุตบอลจะไปกดปุ่ม ปุ่มจะจุดลูกหนูวิ่งไปจุดพลุแล้วก็ป้ายจะคลี่ลงมาเอาละครับฟุตบอลคู่แรกจบแล้วประธานถือลูกฟุตบอลมาตามคิวเป๊ะ วางลูกฟุตบอลครับ ลูกหนูวิ่ง จุดพลุจุดดอกไม้ไฟแต่ปรากฏว่าสิ่งสุดท้ายที่ไม่ทำงานก็คือป้ายครับไม่คลี่ลงมาเอาไงดีครับ ปีนขึ้นไปครับ แล้วก็ดึงป้ายลงมา โอ้โหป้ายนั้นเป็นรูปของท่านนายกที่มาเปิดงานนะครับคุณบุญชูจันทร์สุวรรณครับ
จันทร์สุวรรณนะครับก็ได้เลื่อนตัวลงมานะครับอย่าง
Noklu ต่อมาไปที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับช่วงนี้ราคายางพาราตกมากนะครับ เกษตรกรก็ขวัญเสียคนขายรถยนต์ก็ขวัญเสียด้วยเหมือนกันครับบริษัทจำหน่ายรถยนต์ครับก็เลยจัดการปลอบขวัญนะครับด้วยการจัดทอดผ้าป่าแรลลี่จักรยานครับ ปั่นจักรยานนะครับจากอำเภอเมือง ปั่นไปตามเส้นทางเนี่ยครับ เป้าหมายอยู่ที่วัดเขาขุนพนมอำเภอพรหมคีรี ขณะนี้ภาคอื่นๆครับภาคเหนือภาคอีสานนั้นเป็นหน้าหนาวแต่ภาคใต้ครับที่นครศรีธรรมราชนั้นยังเป็นหน้าฝนอยู่ครับฝนตกเยอะแต่ไม่เป็นอุปสรรคเพราะว่าเส้นทางสวยจริงๆครับ ขึ้นเขาลงห้วย น้ำตกไอ้เขียวก็สวยจริงๆพอถึงจุดหมายทุกคนก็มีความสุขได้ทอดผ้าป่าได้ทำบุญแต่ก่อนจะมาถึงตรงนี้ครับทุกคนก็ประทับใจนะครับการอำนวยการจราจรของนายตำรวจท่านหนึ่งที่เห็นเนี่ยครับ แล้วก็มีสุนัข นี่ครับ นั่งประกบยืนประกบอยู่ตลอดเวลา ถามว่าตำรวจเอาสุนัขมาทำงานด้วยหรือคำตอบก็คือไม่ใช่ครับ สุนัขที่เห็นเนี่ยครับเป็นสุนัขชาวบ้านมีปลอกคอก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับ ทุกเช้าเห็นตำรวจมาทำงานจะมาเฝ้าครับคล้ายว่ามาเป็นเพื่อนประกบติดเลยครับ หันหน้าไปทางไหนก็หันหน้าตาม อยู่บนถนนก็อยู่ด้วย นายตำรวจขึ้นไปบนเกาะก็ตามไปด้วยครับพอเสร็จงานตอนสายๆตำรวจกลับโรงพักสุนัขก็กลับบ้าน Noklu สุดท้ายไปที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาครับเป็นงานที่เกี่ยวกับจักรยานอีกเหมือนกันครับงานนี้ชื่อ Bike for the King ครับปั่นจักรยานเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ แม่งานก็คือท่านเนี่ยครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาคุณอำพันธ์รุ่งแจ้งรองผู้ว่าหญิงครับเป็นงานจิตอาสาครับ ปั่นทำความสะอาดท้องถนนเก็บขยะบนท้องถนน หลังจากทำความสะอาดบนบกแล้ว ลงเรือครับไปทำความสะอาดบนเกาะผ้าห่างจากชายฝั่งไป10 กิโลเมตร จักรยานต้องเอาไว้บนบกครับแต่คุณลุงสุขพรพงษ์ชัยพรพงษ์แม่ชื่อเท่มากครับ บอกว่าจะเอาเรือขึ้นเกาะผ้าด้วย หลายคนก็สงสัยว่าทำได้อย่างไร ลุงบอกว่าลุงทำได้ก็แล้วกันเดี๋ยวดูนี่ครับขึ้นฝั่งที่เกาะผ้าแล้ว คุณลุงหิ้วอะไรสักอย่างขึ้นเกาะไปด้วย แล้วก็นี่ครับคลี่ออกมาเป็นจักรยานพับได้คุณลุงก็เป็นมนุษย์คนแรกที่พาจักรยานนะครับขึ้นเกาะผ้าได้สำเร็จเสร็จแล้วครับเก็บขยะกันจนสะอาดเกลี้ยงเกลาก็ลงเรือกลับแผ่นดินใหญ่ พอถึงแผ่นดินใหญ่โชว์หมวกอีกครับนี่ครับ หมวกกันน็อกขี่จักรยานครับของคุณลุงทำเอง ทำจากมะพร้าวผ่าซีกครับ เหมือนหมวกกันน็อกจริงๆหลายคนชอบใจครับท่านรองผู้ว่าทดสอบ สาวๆมาดูทดลองสวม หล่นครับ คุณลุงบอกว่าแหมรับประกันครับไม่มีแตก
ประกันได้ไม่แตกแต่กลัวไอ้นี่มันจะหัก
ทนทานมากทนทานขนาดไหนฟังคำอธิบาย
ทะเลาะกับผัวผัวค้อนทุบก็ไม่ห่วงเลยเนี่ย
หมวกกันน็อกไม่แตกแต่คนสวมตายไม่ตายลุงไม่ได้บอกครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่